ใครกำลังมองหาโปรเจคเตอร์แบบพกพาครับ ที่จะนำพาเราไปเล่นเกม ดูหนังดูซีรีส์เสพวิดีโอคอนเทนต์ได้ทุกที่ทุกเวลากับขนาดภาพขนาด 100 นิ้ว และยังมีแอป stream ในตัวมันเองด้วยครับ ต้องตัวนี้เลยครับ Samsung The Freestyle ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ มาดูว่าเจ้านี่จะดีจะเจ๋งแค่ไหนครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ รายการ BaNANA Review ครับ รายการที่จะรีวิวสินค้าทุกชิ้นในร้าน BaNANA ครับ คลิปนี้ครับผมมีสินค้าดีๆ มารีวิวและแนะนำกันอีกแล้วครับ กับเจ้านี่เลยครับ Samsung The Freestyle ครับ เจ้านี่ครับคือสมาร์ททีวีในรูปแบบมินิโปรเจคเตอร์ที่กระทัดรัดพกพาสะดวกครับ จะพกพาไปดูหนังเล่นเกมเสพวิดีโอคอนเทนต์ที่ไหนก็ได้ครับ และที่สำคัญคือใช้งานได้หลากหลายครับ คือนั่นแหละอย่างที่บอกคือดูหนังก็ได้ใช่ไหมเล่นเกมก็ได้ใช่ไหมแม้แต่เอาไปแบบทำเป็นนิทรรศการโชว์รูปภาพต่างๆ ก็ทำได้ครับกับ Samsung The Freestyle ครับ ราคาของเจ้า Samsung The Freestyle ตัวนี้ครับอยู่ที่ 29,900 บาทครับ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะดูสูงไปสักเล็กน้อยครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณภาพของมันเนี่ยจะเจ๋งแค่ไหนครับ ก่อนเราจะไปดูจุดเด่นจุดสังเกตอะไรก็แล้วแต่ครับ เดี๋ยวเราขอเกริ่นพวกสเปคคร่าวๆหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยไม่เอาสเปคอะไรมาบอกกันเลยครับ ตัวนี้ครับข้อแรกครับสเปคคือสามารถฉายภาพนะ หรือพวกวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยได้ขนาดตั้งแต่ 30 นิ้วถึง 100 นิ้วเลยทีเดียวครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดครับ มันสามารถฉายได้100 นิ้วจริงๆครับ คือเหมือนเราแบบเปิดพวกมินิ home theater ในบ้านเราได้เลยครับ โดยตัวมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับสามารถตั้งห่างจากจุดที่เราฉายเนี่ยตั้งแต่ 0.8 เมตร ถึง 2.7 เมตรได้เลยครับ คือเราเนี่ยไม่ต้องมีพื้นที่บ้านที่กว้างก็ได้ครับ ตัวนี้ก็สามารถฉายหนังฉายซีรีส์ได้เลยครับ ตัวนี้ให้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD ครับ แล้วก็มีสีภาพแบบ Pure Color ครับ ที่สำคัญครับยังรองรับสีภาพแบบ HDR อีกต่างหากครับ เรียกว่าเป็น Samsung เนี่ยไว้ใจเรื่องภาพได้เลยครับ สเปคข้อต่อมาครับ เจ้าตัวนี้ครับ เห็นดูรูปร่างบอบบางอ่อนแอนอรทรขนาดนี้ครับ แต่มันสามารถใช้งานได้ทุกพื้นผิวครับ จะตั้งเอนตั้งนอนครับ มันก็สามารถปรับภาพแบบ auto ได้ครับ หรือเราจะปรับแบบ manual ก็ได้เช่นเดียวกันครับนี่ต่อมาตัวนี้ครับ ให้แสงสว่างครับอยู่ที่ 230 ANSI ลูเมนครับ ก็คือให้ความสว่างที่พอสมควรครับฉายอยู่ในห้องมืดหรือห้องมีแสงน้อยเนี่ยถือว่าสู้แสงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ และก็ในตัวของมันครับก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราใช้งานได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Disney Plus Amazon Prime ครับ คือมีทุกแอปที่เราไว้ดูหนังหรือเสพคอนเทนต์ในตัวครับ แถมยังต่อ Wi-Fi แล้วก็ต่อบลูทูธกับพวกหูฟังลำโพงได้อีกด้วยครับ ถือว่าครบเครื่องมากๆครับ และเห็นจุดๆตรงนี้ครับ รอบๆตรงนี้ครับ ไม่ใช่จอแบบไม่มีวัตถุประสงค์นะครับ ตัวนี้คือลำโพงครับ มันมีลำโพงอยู่ในตัว ซึ่งเป็นลำโพงขนาด 5 วัตต์ครับ คือถ้าเราเปิดอยู่ในห้องหรืออยู่ในบ้านเนี่ยรับรองว่าได้เสียงที่กระหึ่มครับ และเสียงเนี่ยก็พุ่งออกไปข้างหน้า ไม่รู้สึกว่ามันออกจากตัวลำโพงเลยครับ นอกจากมีแอปในตัวครับ ตัวนี้ยังสามารถ stream ภาพจากมือถือของเราได้ด้วยครับ รองรับทั้ง Android และก็ iOS ครับ สุดท้ายครับมันสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย Samsung Bixby ครับ แล้วก็ Amazon Alexa ได้เลย นี่คือสเปคคร่าวๆของเจ้า Samsung The Freestyle ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่จุดเด่นแรกครับ คือเรื่องการพกพาครับ คือมันมีน้ำหนักที่เบามากครับนี่ เจ้าตัวนี้ครับมีน้ำหนักแค่ 800 กรัมเท่านั้น เรียกว่าไม่หนักเลยครับ แล้วก็ถ้ารวมกับตัวอะแดปเตอร์ที่มันแถมมาเนี่ย ก็มีน้ำหนักแค่นิดเดียวเท่านั้น เรียกว่าพกพาไปไหนต่อไหนได้เลยครับ ตัว Samsung The Freestyle เนี่ยก็มีขายตัวเคสแยกด้วยครับ คือเราสามารถใส่มันพกพาไปข้างนอกได้สะดวกมากๆครับ แล้วก็นี่ผมถือแค่มือเดียวเห็นไหมน้ำหนักเบามากๆครับ อีกเรื่องนึงครับ เรื่องดีไซน์ที่ผมชอบครับ คือตัวนี้ครับมาขาตั้งในตัวเลยครับ สามารถปรับองศาได้ถึง 180 องศา คือเราจะปรับขึ้นปรับลงมันใช้งานได้สะดวก คือดีไซน์ของ Samsung เนี่ยเขาคิดมาดีครับ และอย่างที่บอกครับมันพกพาสะดวกใช่ไหมบางทีเนี่ยเราก็ขี้เกียจจะพกพวกอะแดปเตอร์ไปใช่ไหมตัวนี้ครับสามารถใช้กับ power bank ได้ครับ ที่เป็น power bank แบบ Type C ครับ แล้วก็รองรับแบบ PD Charge ครับ อยู่ที่ 50 วัตต์ ดีไซน์เรื่องอื่นที่ผมชอบครับ อย่างที่บอกครับ มีลำโพงให้มารอบตัวครับ เป็นลำโพงแบบ 5 วัตต์ ให้เสียงที่กระหึ่มครับ เบสมีเสียงสูงดี เสียงกลางชัดเจนครับ ผมดูหนังอยู่ที่บ้านเนี่ยเหมือนเสียงพุ่งออกมาจากจอเลยทีเดียวครับ เยี่ยมยอดเรื่องเสียงมากๆครับ และส่วนใครอยากจะต่อเครื่องเกมพวก Play 5 Play 4 เข้ากับเจ้าตัวนี้ก็ต่อได้ครับ เพราะเจ้าตัวนี้ครับมีพอร์ตแบบ Micro HDMI ให้มาด้วยครับ แล้วก็เสียบสายเข้าไปได้เลย แล้วก็ต่อเล่นเกมได้ทันทีครับ จุดเด่นข้อต่อมาคือการใช้งานครับ ตัวนี้ครับบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆครับ แค่เราเสียบอะแดปเตอร์หรือ power bank ที่ผมบอกไปครับ เสียบเข้าปุ๊บต่ออินเทอร์เน็ตภายในตัวครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เพราะตัวนี้ครับอย่างที่บอกมีแอปในตัวครับ หรือเราจะโหลดแอปต่างๆ เพิ่มก็ทำได้ครับ และเราเนี่ยไม่ต้องมานั่งกดที่หน้าจอนะ เพราะมันแถมเจ้าตัวนี้มาให้ครับแวว เป็นรีโมทของเจ้าตัวนี้ครับ คือเราสามารถสั่งงานของมันได้เลยครับ และตัวรีโมทเนี่ยก็ดีไซน์สวยมาก สั่งงานได้ง่ายๆครับ มีปุ่มเพิ่มปุ่มลดเสียงตรงนี้มา เดี๋ยวคลิปนี้ครับ เราจะมาพูดอย่างเดียวมันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดีกว่าว่ามันใช้งานได้ง่ายแค่ไหนครับ เอาครับตอนนี้ครับผมต่อเจ้า Samsung The Freestyle เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีรีโมทคู่ใจอยู่ในมือผมนี่ แล้วก็ตอนนี้ครับห้องคือมีความไม่มืดสนิทนะ ก็จะมีไฟอยู่ 2-3 ดวงคือส่องให้เห็นหน้าผม มันก็เลยจะไปโดนตัวกำแพงข้างหลังด้วย ซึ่งกำแพงข้างหลังเนี่ยก็เป็นสีเทาปกติเลยนี่ แต่สีเทาเนี่ยมันก็ไม่ทำให้สีภาพเนี่ยลดความสดไปเลยเห็นไหมสีดงสีแดงเนี่ยยังแดงอยู่ครับ และตอนนี้เนี่ยตัวมินิโปรเจคเตอร์เนี่ยก็ห่างกับกำแพงเนี่ยอยู่ประมาณที่ 1 เมตร ก็ให้ขนาดที่ใหญ่นะตอนนี้ก็คือแบบดูเหมือนสมาร์ททีวีที่บ้านแล้ว แล้วนี่ก็คือนี่พอต่อปุ๊บเราก็ใช้งานโดยการเราต่ออินเทอร์เน็ต คือตัวอย่างที่บอกตัวนี้มันมี Wi-Fi ใช่ไหมก็ต่ออินเทอร์เน็ตได้เลย แล้วก็สามารถโหลดแอปมาใช้งานได้เลยเนี่ยตัวนี้มันให้มาก็จะมีพวก Netflix YouTube Apple TV Amazon Prime มีหมด แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ของ Samsung ให้มาเช่นกัน สามารถโหลดแอปเพิ่มได้ด้วย มี Vu หรือ V อ่านไม่ถูกมี V มี AIS Play มี HBO Go ให้ด้วย มี Spotify อะไรพวกนี้เนี่ย คือตัวนี้นอกจากจะดูหนังแล้วมันสามารถฟังเพลงได้ด้วยอ่ะเปิด Spotify ก็ได้เช่นกัน ใช้งานไม่ยากเลย เพียงแค่เสียบปลั๊กต่อเน็ตแล้วก็เนี่ยดูได้เลยเดี๋ยวผมลองเปิด YouTube ให้ดูหน่อยดีกว่า ว่ามันจะให้ภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง โชว์นี่ครับ ผมเปิดช่อง BaNANA แสน sub แล้ว นี่เป็นไงขอโชว์หน่อย เราเป็นแสน sub เจ้าแรกของ retail นะ นี่เราอวดซะนั้น เราไปดู BaNANA เห็นไหมนี่ ตอนนี้คือเราเปิดตัวรีวิวของ Samsung แล้วเป็นไงภาพสวยนะไอ้ที่เห็นอยู่ที่จอภาพของเราเนี่ย ที่จอที่เราถ่ายตอนนี้มันเป็นจอกระพริบกระพริบใช่ไหมจริงๆเราไม่ต้องตกใจ เพราะมันเป็นแบบอัตรา frame rate กับ refresh เนี่ยของภาพเนี่ยไม่เท่ากันมันเลยกระพริบกระพริบแต่ถ้าดูปกติด้วยสายตาเราเนี่ยไม่กระพริบเลย แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยให้มาแบบนี่ผมเปิดแค่ 24 นะ มันก็ดังแล้ว
ก็เข้าถึงง่ายมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่บอกว่ารุ่น
เนี่ยผมเปิดแบบเต็มร้อยเป็นไง กระหึ่มเนี่ยคือภาพคมชัดเนี่ยให้ความละเอียดแบบ Full HD คือ 1920 x 1080 เนี่ยชัดเลยเห็นไหมใช้งานง่ายๆ เพียงต่อเนี่ยก็ใช้งานได้แล้ว การใช้งานต่อมาครับ ถ้าเราไม่อยากใช้งานโดยตรง หรือสั่งงานโดยตรงกับเจ้า Samsung The Freestyle ใช่ไหมเราก็สามารถ cast ภาพเนี่ยจากสมาร์ทโฟนของเราได้เลย รองรับทั้ง iOS และก็ Android ครับ วิธีการใช้งานไม่ยากครับ เราก็แค่ต่อ Wi-Fi ที่วงเดียวกับเจ้าตัวนี้ครับ แล้วก็โหลดตัวแอป Smart Thing ที่มีทั้งตัว Android และ iOS ครับ โหลดมาปุ๊บ แล้วก็เชื่อมต่อกับเจ้า Samsung The Freestyle ตัวนี้ครับ พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราจะ cast แอปอะไรก็ทำได้ครับ นี่เดี๋ยวผมจะ cast ดู ผมก็เปิดเข้า YouTube ครับแล้วก็เลือกวิดีโอที่ผมอยากจะดูใช่ไหมตรงหน้าจอตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ขึ้นว่า cast ขึ้นตัวมอนิเตอร์ครับ แล้วกดเลือกที่ชื่อเจ้า Samsung ซึ่งชื่อมันจะเขียนว่า Samsung Projector LSP3 ก็กดเข้าไปเลยตุ้มรอแป๊บ นี่ไงเรียบร้อยครับ เราก็สามารถ cast ได้เลยนี่เห็นไหมใช้งานง่ายมากไม่จำเป็นต้องไปนั่งสั่งผ่านรีโมทก็ได้ ซึ่งข้อดีของการ cast ภาพจากมือถือขึ้นตัวจอเนี่ยก็มันมีข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งแบบว่าดูแต่มือถือไงมือถือเราเนี่ยก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ ไปเล่นเกมไปส่องโซเชียลดู Facebook ได้ แล้วก็ปล่อยให้ตัวมอนิเตอร์เนี่ย run จอ run เรื่องราวกันต่อไปป่ะสะดวกขนาดนี้ไม่มีได้ไงครับ หลังจากดูหนังดูซีรีส์กันเพลินแล้วครับ ไม่ว่าจะไปดูจากผ่านตัวเจ้า Samsung The Freestyle เอง หรือผ่านเจ้าสมาร์ทโฟนของเราครับ นี่เราสามารถต่อเครื่องเกมเข้าได้ด้วยครับ ซึ่งวิธีการต่อไม่ยากเลยครับ เจ้าตัว Samsung The Freestyle เนี่ยมีช่อง Micro HDMI ให้มาใช่ไหมเราก็แค่ไปหาตัวสายเนี่ยมาต่อเพิ่ม ซึ่งตัวสายเนี่ยอันนี้อาจจะบอกเล็กน้อยคือตัว Samsung เนี่ยไม่ได้แถมมาให้นะเราก็อาจจะไปซื้อเพิ่มพวก Ugreen นะพวกเนี้ยราคาประมาณ 300-400 นี่พอเราเสียบปุ๊บแล้วก็ต่อเข้าตัวกับเจ้า Samsung The Freestyle ใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็น HDMI นี่เรียบร้อย มันก็จะขึ้นมาเป็นจออย่างนี้ให้เราเลยครับ ถ้าใครแบบอยากเล่นจอใหญ่ๆนะ ถ้าเรามีพื้นที่แบบขยายเข้าไปได้อย่างเงี้ยมันก็ได้จอที่ใหญ่มากกว่านี้ แต่เท่านี้ก็พอนะ จริงๆ ไม่รู้สึกว่ามันเล็กเลยนะเนี่ยแล้วก็สามารถแบบเล่นเกมได้เลยครับ สะดวกมากๆตอบโจทย์ทุก entertainment อ่ะให้ภาพสีคมชัดมากนะเห็นไหมไม่ว่าจะปรับองศาไหนใกล้ไกลเท่าไหร่นะ ตัวนี้มันจะมีระบบ auto ปรับพวก key tone ให้หมดเลย พวกแบบมุมฉากมุมตั้งอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบว่าได้องศาที่เหมือนดูทีวี ไม่ว่าจะปรับองศาไหนก็ตาม แล้วก็โฟกัสก็มีระบบ auto focus ให้ด้วยเช่นกัน คือจะใกล้ไกลมันก็จะโฟกัสได้เห็นไหมชัดเจนตอบโจทย์การใช้งานจริง ๆ ครับ กับเจ้า Samsung The Freestyle ตัวนี้ครับสุดยอดสุดยอด เรียบร้อยครับก็ใช้งานไปให้ดูหมดแล้วก็ถือว่าเยี่ยมยอดมากอ่ะเมื่อกี้ดูจุดเด่นที่ผมชอบไปแล้วเดี๋ยวมาดูข้อสังเกตสักเล็กน้อยครับว่ามีอะไรกันบ้างเราไม่อวยเกินไปเนาะเราก็ต้องพูดถึงความจริงจุดสังเกตแรกครับเจ้าตัวนี้ครับผมรู้สึกว่าถ้าใช้ในห้องมืดๆหรือห้องที่มีแสงน้อยๆอย่างตอนนี้เนี่ยยังโอเคอยู่เห็นไหมตอนนี้ผมเปิดไฟ2ตัวแล้วก็ยังสู้ไหวนะเห็นไหมข้างหลังก็ยังเห็นภาพชัดอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับอยู่ในห้องที่แสงไฟเยอะๆหรือในห้องที่แบบว่ามีแสงแดดเข้าถึงตอนกลางวันอะไรเงี้ยตัวนี้จะสู้แสงไม่ค่อยได้ครับจุดสังเกตข้อต่อมาครับด้วยราคาขนาดนี้นะ 29,900 บาทใช่ไหมรู้แหละว่าสเปคมันดีมันใช้งานง่ายคุณภาพมันโอเคครับแต่ Samsung เนี่ยน่าจะแถมตัวสาย Micro HDMI ให้เราสักเล็กน้อยนะครับไม่ควรจะให้เราไปซื้อเพิ่มเนาะแหมเส้นละ 400-500 เนี่ยก็แถมให้เราเถอะดังนั้นครับใครจะเอาไปต่อเล่นเกมครับเผื่อใจในการซื้อสายตัว Micro HDMI เพิ่มอีก1เส้นครับจุดสังเกตเรื่องสุดท้ายครับอันนี้ครับเป็นเรื่องของเสียงครับด้วยตัวที่ให้มาครับเป็นลำโพงแบบ360แบบ5วัตต์เท่านั้นนะคือถ้าเปิดในห้องปกติเนี่ยในบ้านของเราอย่างเงี้ยที่ไม่มีเสียงรบกวนเยอะๆเนี่ยอันนี้คือลำโพงเอาอยู่ครับเสียงพุ่งดูเนี่ยเหมือนเสียงเนี่ยออกมาจากตัวผนังเลยครับแต่ถ้าอยู่ในที่แบบที่เราโหฐานหน่อยเนาะเอาไปตั้งแคมป์เอาไปนู่นไปนี่เอาไปเปิดในงานปาร์ตี้ที่เสียงดังๆพวกนี้เนี่ยตัวลำโพงนี้สู้เสียงข้างนอกไม่ค่อยไหวครับดังนั้นครับถ้าจะเอาไปใช้งานนอกสถานที่เราจำเป็นต้องมีตัวลำโพงบลูทูธไปใช้ด้วยครับจะได้ขยายเสียงให้มันดังมากขึ้นครับสรุปแล้วครับการใช้งานมาทั้งหมดครับเจ้า Samsung The Freestyle ตัวนี้ครับถือเป็นมินิโปรเจคเตอร์หรือเรียกง่ายๆว่าสมาร์ททีวีแบบพกพาที่ใช้งานง่ายจริงๆครับเรียกว่าผมใช้เนี่ยรู้สึกหลงรักมันมากๆครับใช้งานมาเนี่ย 2-3 อาทิตย์รู้สึกว่าอยากได้มาเป็นเจ้าของครับเพราะด้วยความที่ใช้งานง่ายพกพาสะดวกครับแล้วก็ตอบโจทย์ทุก entertainment หรือแม้แต่การใช้งานครับใครอยากได้สมาร์ททีวีไว้เล่นเกมไว้ cast ไฟล์ดูหนังหรือเอาไป present งานต่างๆหรือจะเอาไปแบบตั้งโชว์เป็นแกลเลอรี่โชว์ภาพศิลปะต่างๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับกับราคา 29,900 บาทครับหาซื้อที่ไหนครับตอนนี้ครับทาง BaNANA ครับได้เปิดให้ Pre-order แล้วครับแล้วก็บอกเลยว่ามีข้อเสนอและของแถมโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับใครสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปใต้คลิปนี้นะครับไปจับไปจองเจ้า Samsung The Freestyle ตัวนี้ได้เลยครับเรียบร้อยครับกับ BaNANA Review คลิปนี้ครับก็จะครบถ้วนกระบวนความประมาณนี้ครับใครมีคำถามอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาถามที่ใต้คลิปนี้หรือ inbox ไปถามที่แฟนเพจ Facebook ของ BaNANA ได้เลยครับผมและแอดมินต่างๆจะเข้าไปตอบคำถามให้ได้ทุกคำถามอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง BaNANA ของเราด้วยครับมุ่งหน้าสู่ล้าน sub ไปด้วยกันครับแหมฝันไกลด้วยสำหรับคลิปนี้ครับ BaNANA Review กับผมนายจอห์นวัตต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ